องค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ได้จัดงานเสวนาเรื่องภาคธุรกิจไทย TBCSD กับการขับเคลื่อน BCG Economy Model ขึ้น ภายในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้เข้าใจถึงรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย ไปสู่รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า BCG Economy Model ที่ได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาผลงานวิจัยเทคโนโลยี และนวัตกรรมการวิจัยผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของภาคเอกชนไทยในปัจจุบัน
ในส่วนของประเทศไทยนะครับเรามีแผนใหญ่นะครับเรียกว่า BCG Model B ย่อมาจาก Bio Economy นะครับ C Circular Economy นะครับ G คือ Green Economy นะครับ ในส่วน Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มองในแง่ของพลาสติกนะซึ่งตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของขยะพลาสติกนะครับเราจะนำ พลาสติกที่เราทิ้งไปก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับลดการใช้ทรัพยากรเพราะว่าพลาสติกนี่ก็มาจากพื้นพิภพนะครับเราจะลดอย่างไรแล้วก็นำพลาสติกมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรซึ่งตัวนี้ก็ทำงานร่วมกับทางกลุ่มพลาสติกสถาบันพลาสติกนะครับนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องขับเคลื่อนต่อไปในขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะฮะซึ่งเรามีปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะยิ่งจากการเผาอ้อยนะครับเพราะฉะนั้นคือมองตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกจะปลูกยังไงนะครับ การที่อ้อยจะไม่เผาจะต้องทำอย่างไรนะครับมีเครื่องจักรกลอะไรเข้าไปนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องขับเคลื่อนและทำงานร่วมกัน ในหลายๆฝ่าย